สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชม มาดูความเคลื่อนไหว ของทางฝั่งลุงพล และทางฝั่งแม่น้องชมพู่กันนะคะ มาดูบรรยากาศทางบ้านลุงพลและป้าแตน ซึ่งเต็มไปด้วยความครึกครื้น มีร้านค้าเปิดขายสินค้ามากมาย ประมาณจำนวน ห้าสิบ ล้าน ร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมือง สลักวลี ของชาวบ้านกกอก และร้านขายอาหารพื้นเมือง และร้านขายเครื่องดื่มตลอดสองข้างทาง เนื่องจากช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ มีพิธีรำแก้บน จากผู้ที่ถูกหวย จากเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี และปู่ยศสุวรรณนาคา ประกอบด้วยพี่อุ๊บวิริยะและหมอนัท ที่ถูกหวยจำนวน ห้า ล้านบาท บรรยากาศช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ประชาชนเริ่มทยอยมาทำบุญ และมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองโสระพี เพื่อขอพรและก็ขอโชคลาภ บางราย มีการจุดธูปไหว้เจ้าแม่ตะเคียน ส่วนบางรายมีการเสี่ยงเสี่ยมซีใช้แป้งฝุ่นถูต้นตะเคียน และตีคล้องบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียน ทั้งนี้ที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี มีย่าของน้องอาชิ ที่แต่งกายเป็นนางรำด้วยชุดนางรำภูไทย และมีการรำแก้บน บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีอีกด้วย ส่วนด้านหลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ยังคงมีรถไถ และรถถมดินที่มีการปรับหน้าดิน เพื่อเตรียมผืนดินตรงนี้เป็นที่สร้างรูปปั้นพญานาค ขนาดความสูงราวสามเมตร เพื่อเป็นสถานที่ ให้ผู้มาสักการะบูชา ทำบุญและขอพร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญนักปั้นดารา ทำพิธีรำแก้บน จากที่ก่อนหน้านี้ถูกหวยต่างประเทศ ได้เงินรางวัลจำนวนหลักแสนบาท ซึ่งได้มาขอโชคลาภที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ก่อนพิธีรำแก้บน อุ๊บวิริยะ ได้จุดธูปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนโสระพี และจากนั้นได้มีการเสี่ยงเสี่ยมซีได้เลขหนึ่งสาม จากนั้น อุ๊บวิริยะ รำแก้บน ใช้เวลาประมาณ สาม นาที โดยไม่ได้เปิดเพลง อุ๊บวิริยะ พงษ์อาจหาญนักปั้นดารา เปิดเผยว่าตนเองได้รำแก้บนที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ตนมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านลุงพล วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ทำให้ตนได้ถูกหวยกว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับการเตรียมตัวงานเดินแบบ วันนี้ครูชาไทย ฝึกเดินแบบให้กับนางแบบนายแบบ ลุงพลป้าแตน น้องน้ำมนต์น้องโอม ลูกลุงพลป้าแตน ป้าถอน ป้าจำลอง คุณน้ำฟ้า แฟนหมอปลา และเด็กๆบ้านกกอก เพื่อนของน้องน้ำมนต์ รวมทั้งสิ้น ประมาณ สิบ คน เพื่อแสดงศักยภาพว่าเด็กต่างจังหวัดก็มีความสามารถเดินแบบได้ เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนกกอก ให้มีนักท่องเที่ยวมาด้วย ตนขอประกาศว่า งานเดินแบบจะยิ่งใหญ่ และกลายเป็น Talk of the Town แน่นอน บ้านกกอกต้องแตกแน่นอน และอลังการ จากนั้นอุ๊บวิริยะ พร้อมกับครูชาไทย สอนเดินแบบที่บริเวณลานปูนหน้าบ้าน โดยบรรยากาศ ตอนซ้อมเดินแบบก็มีชาวบ้าน และมีแฟนคลับลุงพลป้าแตน มายืนดูกันเป็นจำนวนมาก เวลา สิบสี่นาฬิกา รถแห่ คณะ พรชัยออริโอ เป็นรถแห่สองชั้น มีนักร้องหญิงหนึ่งคน นักร้องชายหนึ่งคน และนักดนตรีอีกประมาณห้าคน มาช่วยสร้างสรรค์เสียงเพลง ซึ่งหมอนัทคนที่ถูกหวยจำนวน ห้า ล้านบาท ได้จ้างมาเปิดบรรเลง ด้วยราคา สามหมื่นหกพัน บาท บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครึกครื้น นายชัยพลวิภาได้แต่งกายด้วยเสื้อพื้นเมือง สีขาว เต้นสร้างความบันเทิงที่ด้านข้างรถแห่ ร่วมกับอุ๊บวิริยะ ที่แต่งกายมาในตรีมชุดลายหลากสี ออกลายเต้นด้วยสีหน้าที่สนุกสนาน ชาวบ้านล้อมวงเต้นร่วมด้วย นายชัยพลวิภาเปิดเผยว่า วันนี้หมอนัทที่ถูกหวย ห้า ล้านบาท ได้จ้างรถแห่มาเปิดแก้บน ที่ลานตรงข้ามหน้าบ้านตน นำผ้าห่ม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืน มาบริจาคให้กับชาวบ้าน ส่วนเรื่องการสร้างรูปปั้นพญานาค ปู่ยศสุวรรณนาคาจำลอง ที่ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนนั้น ตนก็ได้ใช้งบของตนเอง หนึ่งแสนบาท ถมดินและปรับหน้าดินจำนวนสี่งาน เรื่องการก่อสร้างนั้น พรุ่งนี้ตนและครอบครัวจะเดินทางไปปรึกษาพระอาจารย์พล ที่ตนเองนับถือที่วัดด่านพระอินทร์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคาดว่าจะสร้างพญานาคองค์ใหญ่ มีความสูงประมาณ เจ็ด เมตร และส่วนหางที่ออกแบบให้ประชาชนเดินลอดได้นั้น จะมีความสูงประมาณ สาม เมตร สำหรับคนที่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน ตนก็ดีใจกับทุกคนที่ได้โชคได้ลาภ เพราะที่ผ่านมาตนก็มีที่พึ่งทางใจเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ส่วนตัวไม่ได้บนบานหรือขอพรเพิ่มเติม เพราะตอนนี้ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว มีคนมาให้กำลังใจเยอะ ตนไม่เคยคิดว่าตนจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ส่วนความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่ ตั้งแต่ผบตรแถลงความคืบหน้า ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม หกสาม ที่ผ่านมา ไม่มีการปิดคดี ตนก็รู้สึกมีความหวัง เชื่อว่าตำรวจทำงานทุกวัน ประมาณช่วงเดือนธันวาคม หกสาม ตนและหมอปลา ก็จะเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เพื่อทวงถามหลักฐานคลิปเสียงที่ตนเคยยื่นให้ก่อนหน้านี้ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเปิดเผยว่า วันนี้ตนและครอบครัวเป็นตัวแทนบริจาคผ้าห่มแทนหมอนัท รู้สึกดีใจ อิ่มอกอิ่มใจ วันพรุ่งนี้ตนเองก็จะไปหาพระอาจารย์พล เพื่อปรึกษาในเรื่องการสร้างพญานาคองค์ใหญ่ สำหรับคดีของน้องชมพู่ ก็มีความหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงทำงานกันทุกวัน ส่วนเรื่องการเดินแบบกกอกแฟมิลี่แฟชั่นโชว์ ตนก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก เพราะตนคงเดินแบบบ้านๆเหมือนเดิม ทั้งนี้ที่ผ่านมา ตนก็ฝันถึงพญานาคที่อยู่ข้างบ้านของตน มีการแผ่พังพาน และไม่ยอมเดินไปไหน ตนเดินไปใกล้ก็พบว่าที่หางพญานาค มีรถเก๋งของทีมข่าวอมรินทร์ทีวีติดอยู่อีกด้วย ด้านนางสาวชยานันท์เงินนาม แม่ค้าขายเสื้อผ้าและเครื่องดื่มกล่าวว่า ตนเองเปิดร้านขายเสื้อผ้าและขายเครื่องดื่ม วันนี้สินค้าในร้านจะขายดีกว่าทุกวัน เนื่องจากเป็นวันเสาร์ และเป็นวันที่ลุงพลป้าแตน มีรถแห่มาสร้างสีสัน มีประชาชน มาเยี่ยมชม บ้านลุงพลจำนวนมาก รายได้ประมาณ ห้าพัน บาท จากปกติวันธรรมดาจะขายได้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท นางขวัญใจเชื้อตาพระ แม่สรัด กล่าวว่า คุณสมบัติขายส้มตำ ปกติได้ประมาณ ห้าร้อย บาท วันนี้ที่บ้านลุงพล มีรถแห่ บูชา มาร่วมงาน จำนวนมาก ขายส้มตำรายได้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท และตนก็ขายส้มตำหมด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา ฟีเจอร์ก็รู้สึกดีใจ อยากให้ขายสินค้าได้ดีทุกวันแบบนี้ค่ะ